ครั้งเดียวแล้วไปเลยครั้งเดียวแล้วไปเลย อย่านาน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 
ครูครับ ไม่มีปืนเหรอครับ
มาเหมือนกันมาทีหลัง
คนยิงปืนเล็กกลชุดยิงกอไอ้แปดก็แถวแปดก็ยกดิแถวแปดยก ช่วยกันพูดหน่อย โอ้ยเก้า
คนยิงปืนเล็กกลชุดยิงขอ
อันนี้10คนยิงเครื่องยิงลูกระเบิดไม่ใช่ผิดจุดคนยิงเครื่องยิงลูกระเบิดชุดยิงกอพอ
คนยิง
คนยิงเครื่องยิงลูกระเบิดชุดยิงกอ
ยิงลูกระเบิดชุดยิงกอ
ไอ้ต่อไป11คนยิง
เครื่องยิงลูกระเบิด
เอาใหม่คนยิงเครื่องยิงลูกระเบิดชุดยิงขอ
พังหน้าอยู่ไหนคุณพังหน้าอยู่ไหน
ระเบิดชุดยิงขอ
ไม่ใช่คนยิงเครื่องยิงลูกระเบิดชุดยิงขอ
เอามา
คนยิงเครื่องยิง ลูกระเบิดชุดยิงขอ
ไอ้แถวที่สอง
เร็วเร็วพังหน้าไว้
ยก11ยกแถว11
อีกคนนึงไปไหน
แถว11ยกเลยช่วยกันพูดหน่อย
จะรีบไปไหนวะ ฟาวฟาวเหมือนเดิมนักเรียนดู หนึ่งก็เข้ามาก่อนดิ สองอย่างเงี้ยเอาเพิ่มแล้วมันไส้แล้ว เร็วๆเตรียม ไม่มีแรงในการต่อสู้เลย20 ครั้ง
20 ครั้ง
เริ่มศูนย์แล้วเริ่มศูนย์แล้วปฏิบัติ
1 2 3 4
ตาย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 
5 6 7 8
โอ้ โคตรมึนเลยอ่ะสั่งคนเดียว ไอ้เปลี่ยนมือซ้ายด้วยนะไม่ต้องกลัวหรอกมัน balance กันได้สองมือแน่นอนเปลี่ยนมือซ้าย จับกลางๆปืนนักเรียนจะได้ไม่หนักเวลาจับปืนอ่ะจับกลางๆจะไม่หนักจับตรงนี้มันจะหนักถ้าจับมาตรงกลางมันจะไม่หนัก10 ครั้ง
10 ครั้ง
มือซ้ายนะมือซ้ายนะปฏิบัติ
1
หน้าดังๆเลยเฮ้ย
2
เดี๋ยวเพิ่มเป็น20
3 4 5
มีพลังก่อน
6
หนักมากแล้ว
7 8 9
เริ่มดีเริ่มดี
10
เอาอีก10 ครั้งเริ่มดีแล้ว เริ่มดีแล้ว10 ครั้ง
10 ครั้ง
ปฏิบัติ
1
จึ๊กจึ๊กเลยจึ๊กจึ๊ก
5 6 7
โอ้
8
ตายตายที่3ตาย
10
มันหักเลยเนี่ยพร้อมยังพร้อมไปสู้ยังพร้อมยัง
ว่าจับยังไง ประมาณนี้
เคลื่อนที่มาเรื่อย
มัดคอ
หมดแรงแล้วมันไม่ไหวแน่เลยไอ้เนี่ยให้ดูวิ่งเนี่ยไอ้หน้าดำ
ปวดเมื่อยไหม
เดี๋ยวเป็นลมตายก่อนนะ
ให้พักกับใจสักนาทีหนึ่งก่อน
ถามด้วยถามเพื่อนด้วยว่ามึงไหวหรือเปล่ามึงดู
เสร็จแล้ว
ท่าทางแต่ละคนให้ลง
ทางนี่นี่เสร็จก็สุดทางแล้วจะเป็นตำนานแล้ว
มานะครับ หมดน้ำยัง
ขอเสียหนามกันครับ
ไม่ต้องห่วงตรงนี้มีแค่ เล่นเหมือนเดิม ไปในบ่อด้วยไปลอยในบ่อ ไปลอยในบ่อ พวกบ้า
ดูเดินเที่ยว อันนี้ต่อไปดูให้ทิศทางลมนะครับทางนี้มาแล้วก็จุดตรงกลางเป็นพุ่มไม้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปจุดตรงกลางลูกแรกไม่เป็นไร นะครับออกมาแล้วเราต้องนะครับลงแล้ว ไอ้ทางนี้มันไกลปุ๊บเรากิ้งให้กิ้งม้วนไอ้แขนข้างมันม้วนอ่ะกิ้ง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 มาแล้วเข้า ตรง กระโจม แบ่งกันไป ไปดูที่ว่าลมมันพัดไหมถูกป่ะเฮ้ย เอาไปดูให้ถ้าได้ทิศทางก็เตะไปเตะมัน เตะลงไปเตะไป